คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหุ้นดาวโจนส์กันต่อ หุ้นดาวโจนส์งวดที่ผ่านมาออก ห้าสองเก้าห้าเจ็ด ห้าสองเก้า ห้าเจ็ด มาเลขสองตัวเดียว ส่วนอีกสองสูตรพลาดนะครับ ก็ถือว่าพลาดเราใช้เราจะใช้สูตรใหม่ในการคำนวณ สูตรดาวโจนส์เลขเด่นสองตัวมาหนึ่งตัว สูตรมีอยู่ว่าร้อยบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่าง ได้เท่าไหร่ก็บวกหนึ่งคงที่ จะได้เลขเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ ถ้าใครไม่ชอบแอดจับคู่ให้ก็พาไปวิ่งไปรูดได้เลย เพราะว่าสองตัวเลขสองตัวจะมาหนึ่งตัว สูตรนี้เข้ายาวมากแต่ว่ายกมาให้ดูหน่อยเดียว ขี้เกียจเขียน เอามาดูกันเลย เก้าบวกสามได้สิบสองลงท้ายเลขสอง สองบวกสามก็ได้เลขห้าใส่เลขห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ก็ได้เลขหกงวดต่อมาเข้าที่เลขห้าต่อไปสี่บวกห้าบวกสอง สามตำแหน่งนี้นะครับสี่บวกห้าได้เลขเก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดก็ใส่เลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ หรือเดินหน้าไปหนึ่งแต้มก็ได้ หนึ่งแล้วก็สองงวดต่อมาเข้าที่เลขหนึ่ง ต่อไปหนึ่งบวกห้าบวกศูนย์ สามตำแหน่งนี้นะครับ หลักร้อยหลัก หน่วย แล้วก็หน่วยล่าง หนึ่งบวกห้าได้เลขหก บวกเลขศูนย์ได้เลขหกก็ใส่เลขหก เดินหน้าไปหนึ่งแต้มก็ได้เลขเจ็ด งวดต่อมาเข้าที่เลขเจ็ดนะครับ ต่อไปสองบวกแปดบวกเจ็ด สองบวกแปด ได้ สิบลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดก็ได้เลขเจ็ด เดินหน้าไปหนึ่งแต้มก็เลขแปด งวดต่อมาเข้าที่เลขเจ็ด ต่อไปสองบวกสองบวกสี่ สองบวกสองได้สี่ บวกสี่ก็ได้แปด ก็ใส่เลขแปด เดินหน้าไปหนึ่งแต้ม ก็เลขเก้า งวดต่อมา เข้าที่เลขเก้านะครับ ต่อไปห้าบวกเก้าบวกเจ็ด ห้าบวกเก้า ได้สิบสี่ลงท้ายเลขสี่ สี่บวกเจ็ด ได้สิบเอ็ดลงท้ายเลขหนึ่งก็ใส่เลขหนึ่ง เดินหน้าไปหนึ่งแต้ม ก็เลขสอง เพราะฉะนั้นหุ้นดาวโจนส์ของเราจะได้เด่น ไปที่เลขหนึ่งและเลขสองนะครับ เดี๋ยวแอดจะทำเลขไหลให้ดู เลขไหลจะมี สามห้า จะไหลยาวนะครับจะยกมา จะยกมาให้ดูแค่นี้ ขี้เกียจเขียนเยอะ สามห้านี่จะไหลมายาวมาก เอาสามห้างวดต่อมา เข้าที่เลขสามบนล่างเลยนะครับ สามห้างวดต่อมา เข้าที่เลขห้า สามห้างวดต่อมาเข้าที่เลขห้า สามห้างวดต่อมาเข้าที่เลขสาม สามห้างวดต่อมา เข้าที่เลขสามนะครับ สามห้างวดต่อมา เข้าที่เลขห้า งวดต่อไปถ้าจะตามเลขไหลก็สามห้าเหมือนเดิมเลย ส่วนเลขเด่นได้เลขหนึ่งเลขสอง เลขไหลได้เลขสามเลขห้าเราจะเอามาจับใส่กันเลย ดาวโจนส์ วันที่สิบเอ็ด เมษายนหกหก ได้เลขเด่น เลขหนึ่ง และเลขสอง เลขไหลเรามี เลขสามเลขห้า สี่ตัวนี้แหละคือเด่นสุดเราจะเอามาจับใส่กัน สูตรที่สามคือสูตรกัน ก็จะมีเลขหกเลขเจ็ด สูตรนี้จะกันพลาดนะครับ ก็จะฟันสูตรเลขเด่นให้เหมือนเดิม จับชุดก็จะได้หนึ่งสามหนึ่งห้า หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สองสามสองห้า สองหกสองเจ็ด ก็จะได้ตามนี้นะครับ ส่วนเด่นๆก็คือสองสูตรนี้ สี่ชุดข้างหน้านี้ ฟันให้เลย สี่ชุดเด่น และสี่ชุดรองนะครับ สมาชิกแคปหน้าจอไว้ก็ได้ตามนี้แหละ ส่วนใครจะดูหวยฮานอยหวยลาวก็ช่องนี้เลย อ้ายเซียง Channel ช่องนี้ จะวางหวยหุ้นหวยฮานอยหวยลาวหวยมาเลจะอยู่ในช่องนี้ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ก็จะอยู่ในช่องนี้ พิมพ์หาได้เลยอ้ายเซียง Channel หรือใครจะเข้ากลุ่มก็ add ไลน์มาตามนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย